อิหยังนี่น้องหยังนี่ของหยัง
หนองข้าวตากครับ
น้องน้องหยังก็พอ
หนองข้าวตากบ่แม่นหนอง
น้องข้าวตาก
น้อง
กระตากเดะหนองข้าวตาก
น้องข้าวตาก
น้องข้าวตากครับผมน้อง
น้องข้าวตากเนาะค่ะเนาะ
อ๋อน้องข้าวตาก
ครับ
น้อง
ตากแดดตาก
เพราะว่ามันมันมัน
ข้าวตาก
หยังนั่นบ่
ครับมันเพราะว่าแต่กี้มันมันบ่เป็นหนองใหญ่แนวนี้เดะ มันเป็นหนองน้อยน้อยมันเติงเลิง
ครับ
ธรรมดาพอดีมันมีจกมานี่เพิ่นเอารถแมคโครมาจก
โอ้เพิ่นเอารถแมคโครมาจก
อืมค่ะ
มาจกลงไปจกเลิกเดะแล้วไปเห็นหลักสี่หลักอยู่กลางเคิ่งเดะตั้งแต่ธรรมดามัน มันบ่เห็นเสาเดะ
อ๋อ
อืม
บ่ดอก
จกจกลงไปเลิกเติบบ่พ่อจึงมี
เลิก เลิกอยู่พอดีจกคือแล้วปีแรกผู้เขาเจ้าอยู่เห็นกลับนี่มันสิเป็นแสงคำอยู่กลางเคิ่ง
โอ้เห็นแสงขึ้น
ครับมาแล้วก็หมู่หมู่เพิ่นมาจกก็ถูกเลขเพิ่นก็เอาหนังมาฉายอยู่หั้นปีแล้ว
โอ
อ๋
้
ปีแรก
อ
โอ้ครับ
อ๋อ มันบ่แม่นมาเป็นส่ำนี้เด้ครับหนองนี้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่กี้
เป็นเป็นตำนานมากเลย
เป็นตำนานมันมันเป็นหนองข้าวตากสมัยเป็นโรคผีดาษ
เอา เอาพ่อ
ผู้เฒ่าแต่กี้
อืม
พ่อฮู้จักกับแม่น้องณดาอยู่บ่
บ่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 รู้จัก
เพิ่นเพิ่งมาเพิ่นเพิ่งมาฮู้จักอยู่ตรงนี้จุดนี้เพิ่นเพิ่งมาฮู้
เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเอารถซาเล้งมา มันมันมีเฒ่าสองเฒ่าขึ้นรถอยู่สู่
โอ
สู่บ้าน
้
มานี่เพิ่นเลยบอกว่าให้มันลงอยู่วังสามแยกหนองหนองหนองใหญ่นี่ว่าซั่น
สามแยกทางจะเข้ามานี่
นี่ทางเข้ามาเพิ่นเลยมาลงนี่อีหลี
อืม ครับ
อันอันนี้ผมบ่เห็นดอกแต่ว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าเออเขาเจ้าเว้าให้ฟัง
อ๋อ
โอ้ที่ว่าส่งย้ายมาส่งตากับยายมานี่บอกว่า
เพิ่นเพิ่นมาหยังจั่งได้มาตรงนี้
จักจักเพิ่นไปไสดีมาเออเพิ่นไปบ้านเพิ่นมาขอ
มาส่งลง
ปู่บอกง่ายๆปู่ย่าพามาว่าจั่งซี้เนาะ
แม่นครับหนองนี่มันเป็นหนองแต่กี้เป็นหนองสมัยโบราณมันเป็นหนองน้อยมันเกิดผือเดะเขาเจ้ามาหลกไปตำปีใดน้ำยังเพิ่นบ่ได้ออกหนอง
ครับ อืม ครับ
ปีใดน้ำแห้งผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะปีใดน้ำแห้งเพิ่นออกศึก
ออกศึก
ออกศึกสงคราม
แต่สมัยโบราณ
สมัยโบราณเพิ่นว่าคัน้น้ำแห้งนี่ก็เลยแสดงว่าเพิ่นออกศึก
โอ อืมถ้าอยู่ถ้ามีน้ำนี่ก็แสดงว่าอยู่
ครับ หนองนี่เป็นหนองบ้านหนองบัวโอแต่ว่าไผมาหากินนำกันได้หมดนำบ้านอ้อมแอ้มนี่
อื ม
บ่ห้ามบ่หวง
ครับขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
เพราะแสดงที่ว่า แสดงที่ว่าแม่น้องดาเพิ่นว่าปู่ย่าก็แสดงว่าเพิ่นอยู่นี่แม่นบ่ครับผม
อืมอืม
อืม
แต่ว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศที่ชาวบ้านมาร่วมทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ศาลปู่ย่าค่ะก็ไปฟังจากปากแม่น้องนาดาพร้อมๆกันค่ะ ว่าปู่ย่าจะให้เลขดีเลขเด็ดตัวใดงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ตอนนี้ทองมีสามดาวก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
หนึ่งสามทับเก้า
บ้านเลขที่หนึ่งสามทับเก้า
ที่สิบสามทับเก้าบอกนะแป้ง
หนึ่งสามทับเก้า
หนึ่งสามทับเก้า
หนึ่งสามทับเก้าเขียน
บ้านเลขที่ปูนี่บอกแม่น้องนาดา
ตรงไหน เพิ่นให้เขียนเพิ่นมาเข้าฝันมันบ่ค่ะ
ข้างหน้าบ้านเลย
สวัสดีครับแม่น้องนาดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่น้องนาดาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่เขียน
สาม
เห็นแต่อยู่ใน ยูทูบ นะครับท่านผู้ชมเห็นมาเห็นตัวเป็นๆครับผมว่าเพิ่นอ๋อเพิ่นซื้อน้องแป้งบอกว่า
น้องแป้ง
ใครเป็นคนเขียน
น้องแป้งไป
แต่ก็จะบอกเอิญแป้งก็จะเอิญแม่น้องนาดาส่วนมาก
แม่น้องนาดา
ส่วนมากสิ
เอาแม่น้องนาดาเป็นคนเขียน
แม่นาดา
ซื้อน้องแป้งครับผมแต่ว่าเป็นแม่
เป็นบ้านเลขที่หนึ่งสามทับเก้าปู
แม่น้องนาดาไม่เขียน
อ่ะเอาสิมาพอยังเฮงที่เป็นผู้เขียนให้บ่ยากเอารักษาอุปกรณ์ให้เด้อเด้อเนี่ย จับไว้บัดนี้หนึ่งสามทับเก้าบ่
บ้านเลขที่ปูมาเข้าฝันเมื่อคืนให้เขียนหนึ่งสามทับเก้านะคะ
ตัวนี้เป็นตัวเลขของบ้านเลขที่ของปู่ย่านะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลุงเฮงเอาพวงมาไล่ออกได้บ่
ปูมาเข้าฝัน
เอาขึ้นเทิงๆเอาขึ้นเทิงๆแม่
แม่น้องนาดา
เอาพวงมาไล่สะบัดขึ้นเทิงๆแล้วเขาเขียน
ทับเก้าค่ะ
ไปถามฟังน้ำกันเนาะครับว่าจะเป็นตัวใด นี่พอแห้งครับช่อง
เพิ่นหูล่วงหน้าเนาะ
เลขบ้านหนึ่งสามทับเก้านะคะ
คนขี้รู้
แม่น้องนาดาก็บ่รู้ว่าหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่เท่าใดเป็นหมู่ที่เท่าใดบ่รู้เลยว่าหมู่ที่เท่าใดจริง
ครับ
ๆหมู่ที่เก้าแต่ว่าปู่เราบอกว่าให้บ้านเลขที่เพิ่นต้องเป็น
หนึ่ง
หนึ่งสามทับเก้านะคะ
เก้านี่หมู่เก้า
เออหมู่เก้า
บ้านทับโอ้ยบ้านทับโอ้หมู่เก้า
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ คนละหมู่บ้านอ๋อบ่ฮู้จักแต่ว่า
ให้เป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของปู่ย่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่สิบสามทับเก้าก็คือวันที่สิบสามหมู่เก้านี่สินะครับท่านผู้ชม
ปูเข้าฝันเนาะค่ะเนาะ
บ้านเลขที่
อ่า
หนึ่งสามทับเก้านะครับ
อันนี้ปูเข้าฝันแม่น้องนาดาเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นบอกปู่กับย่าอะไรเพิ่นกินข้าวนำกันในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าทะเบียนเลขทะเบียนเลขทะเบียนบ้านเฮาหนึ่งสามทับเก้าเด้อเขียนข้างหน้าให้นำ
เขียนติดข้างหน้า
เพิ่นว่าให้เขียนติดข้างหน้าไปเลย
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าเอ้าก็บอกเขาเฮ็ดตามเพิ่นบอกแหละแต่ว่าเก้าในหมู่เก้าเนี่ยเขาบ่รู้ว่าเป็นบ้านหมู่เขาเจ้าหมู่หยัง
ครับ
เพราะว่าหนูบ่รู้ว่าบ้านเขาเจ้าหมู่หยัง
เออบ้านหมู่บ้านนี่หมู่เก้า
เออยืนยันเจ้าของบ้านเพิ่นนี่
ค่ะ
โอ้อันนี้บ่แม่นบ้านแม่น้องนันดาบ่ครับผม
จ้ะบ่แม่น
โอ้
มันเป็นบ้านเยอะ
อันนี้บ้านนี่บ้าน
มันแค่ทางผ่านซื่อๆเวลาไปเฮ็ดงานมันจ้ะ
เป็นทางผ่านไปเฮ็ดงาน
แม่นจ้ะ
ถึงว่ามามาเจอกับปู่ย่าอยู่นี่นี่
แม่นจ้ะ
โอ้บอกว่าคนคิงอยู่กับท่านผู้ชมเนาะ
ก็คือไป หางานถ่ายคลิปให้ให้ เอฟ ซี เลยล่ะจ้ะ
ค่ะ
เลยมาพ้อเพิ่น
ครับ
ค่ะ
มันนี่สิถามเลขดิบ่นี่
อันนี้คือทะเบียนบ้านเพิ่นมาจ้ะ
แม่น้องระดา
นะ
เลขโตที่ปูมาเขาที่ปูมาเขาฝันนะคะ ปูมาเขาฝันแม่น้องระดา จะให้บอกต่อเมื่อวายแล้วจังให้บอกมาเข้าฝันวันพระแม่นบ่ค่ะ
ไขปริศนานะครับ
แม่น้องระดาเว้าก็ได้ฝันว่าจัง
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิตัดภาพมาให้เฮานั่งรถคือเก่าเลยแบบเก่าเลย
ค่ะ
คือมื้อใดที่หนูนั่งรถมากับเพิ่นน่ะมันจะเห็นภาพเก่าๆแต่แต่แต่ตรงที่ว่าเพิ่นเพิ่นลงแล้วเพิ่นบอก
ค่ะ ค่ะ
ชี้ทะเบียนรถ
ค่ะ
ห้าหกแปดเพิ่นว่าแค่สามตัว
ห้าหกแปด
เป็นยายนะเป็นย่าเนี่ยเป็นปู่ย่านะ
เป็นยา
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
สี่ใส่ทะเบียนรถ
ชี้ทะเบียนรถห้าหกแปด
ทะเบียนรถของแม่น้อง
แม่
นาดาแม่นบ่ครับผม
ทะเบียนรถมันห้าห้าหกแปดแต่เพิ่นชี้แต่ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ในฝัน
มันยังทันออกเพิ่นว่า
ทะเบียนซาเล้งนั่นบ่
แม่นจ้ะ
ย่าเป็นผู้สี่คือ
แม่นเพิ่นเว้าเลยเพิ่นชี้แล้วชี้พร้อมลงมาแล้วจากซาเล้งก็ชี้พร้อมว่าห้าหกแปดแต่ยังแม่นจ้ะ
แล้วก็ฝัน
ความฝันว่ามันตัดภาพมาเลยเพิ่นนั่งรถมานำคือเก่าเอาแบบเก่าเลย
นั่งแบบเก่าเลย
แบบเก่า
ในฝัน
แต่ว่าแต่ว่าบ่มีหกเกต
โอ้ขนคิงลูกครับท่านผู้ชม
คือตัดภาพมาคือเพิ่นลงรถแล้วเพิ่นมาชี้เลย ทะเบียนรถห้าหกแปด
ห้าหกแปด
แต่ว่าทะเบียนรถหนูมันห้าห้าหกแปด
โอ้มันมันจะมีสี่ตัวบ่ครับห้าห้าหกแปดแต่ว่าสี่ให้แค่ห้าหกแปดอืม
ฝันตั้งแต่วันพระ
พันตะวันผ่า
ฝันวันพระ
แต่ว่าเพิ่นจะให้ปล่อยมื้อนี้
เพิ่นให้ปล่อยมื้อนี้เพอเพิ่นว่าวายก่อน
ปล่อยก่อนจังปล่อย
แม่นสัญญาคือสัญญาเพิ่นว่าเออ
สุดยอดที่พี่น้อง
จ้ะ
ครับแม่นครับผม
สรุป
ก็บ่ได้จุดธูปเพิ่นว่าเฮาบ่ต้องจุดนะจ๊ะ
ห้าหกแปดหางเดียวไม่ต้องจุดธูปคือเลข
ว่าต้องจุดนะครับ
เลข
นี่แหละครับท่านผู้ชมยัง
แต่ว่า
ที่
ปูนี่บอกแปดศูนย์แต่แต่คนสิซื้อได้จ้ะปูบอกแปดศูนย์
ปู่บอกแปดศูนย์ย่าบอกห้าหกแปดพี่น้องฟังดี
คนละคน
ปูแบกบอกแปดศูนย์แต่ว่าญานั่นบอกห้าหกแปด
สี่เลยเอามือสี่เลยค่ะ
แต่ว่าคนที่บอกหกเจ็ดงวดก่อนแม่นแม่นไผครับผมญานี่บอกครับผมอ๋อ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าในความฝันว่าเงินล้านไอ้เงินแสนก็ได้จับทองก็มียูทูบก็ผ่าน
ๆมื้อนี้
เป็นยังมันสิบ่เข้าอีกเพิ่นว่าจังซี่
มื้อนี้ปู่
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่น้องนาดากับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ศาลกับหนึ่งสามทับเก้าปูมาบอกมันแปดศูนย์ยามาบอกห้าหกแปดกับกันหาเก้าแปดไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันหมวดก้อนกับเขาจังๆหกเจ็ดหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ให้ไม่โชคไม่หลับกับแม่น้องนาดาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ และอย่าเพิ่งพาไปใส่นอกค่ะท่านผู้ชมทอง
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ